สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูการ์ตูนนะคะก็มีแลบดีๆนะคะแล้วก็กิจกรรมการทดลองดีๆมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะนั่นก็คือในเรื่องของสารละลายค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของกิจกรรม 2.1 นะคะองค์ประกอบของสารละลายนะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็มีวิธีการทดลองอย่างไรนะคะก่อนอื่นนะคะเรามาศึกษาในเรื่องของจุดประสงค์ของการทดลองนะคะจุดประสงค์ของการทดลองนะคะแล้วก็นะคะขั้นตอนในการทดลองนะคะว่ามีอะไรบ้างรวมไปถึงผลการทำกิจกรรมนะคะที่ได้เนี่ยตอบโจทย์คำถามที่เราได้วางไว้หรือไม่นะคะเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะสำหรับนะคะจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมในวันนี้ก็คือสังเกตนะคะวิเคราะห์ข้อมูลนะคะของสารละลาย นะคะสังเกตวิเคราะห์ข้อมูลของสารละลายและนะคะเมื่อวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะอธิบายได้ว่าองค์ประกอบในสารละลายนั้นนะคะมีเกณฑ์อะไรในการจำแนกตัวทำละลายแล้วก็ตัวละลายค่ะ เรามาทำกิจกรรมกันเลยค่ะ สำหรับนะคะอุปกรณ์แล้วก็ขั้นตอนในการทำกิจกรรมมีดังนี้ค่ะ สารเคมีที่ใช้นะคะ 1. น้ำค่ะ 2. น้ำเชื่อมค่ะ 3. น้ำเกลือค่ะ 4. น้ำโซดา 5. น้ำอัดลมและก็ 6 ค่ะน้ำส้มสายชูค่ะ ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ 1 ค่ะจานหลุมโลหะ นะคะ มาหรือยังเอ่ยเดี๋ยวรอนิดนึงค่ะ 1 จานหลุมโลหะ นะคะ 2 ตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลมค่ะ 3 คีมคีบโลหะค่ะแล้วก็ 4 ค่ะหลอดหยดสารหรือว่า dropper นั่นเองนะคะ คำถามนะคะจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้คืออะไรนะคะนั่นก็คือสังเกตนะคะและอธิบายองค์ประกอบของสารละลายนะคะ แล้วเรานะคะคำถามคือว่าแล้วเราเนี่ยต้องสังเกตอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่เราต้องสังเกตขั้นตอนการทำกิจกรรมข้อที่1ค่ะ สังเกตลักษณะนะคะภายนอกก่อนและระบุองค์ประกอบของสารเคมีหรือสารละลายที่เรานำมาทำการทดลองในวันนี้นะคะระบุได้ว่าน้ำเชื่อมนะคะน้ำเกลือน้ำโซดาน้ำอัดลมน้ำส้มสายชูเนี่ยมีลักษณะภายนอกอย่างไรนะคะและก็คิดว่าน่าจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ต่อมาค่ะขั้นตอนที่2ของการทำกิจกรรมให้นักเรียนนะคะนำของเหลวทั้ง6ชนิด นำของเหลวทั้ง 6 ชนิดนะคะชนิดละ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรหรือโดยประมาณ 20 หยดนะคะหยดลงไปในจานหลุมโลหะชนิดละหลุม ดังนั้นนะคะเรามีสารอยู่ 6 ชนิดด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 เราจึงใช้ 6 หลุมใช่ไหมลูกในการทำการทดลองครั้งนี้นะคะเมื่อหยดลงไปเสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ ในขั้นตอนที่3นี้นะคะคุณครูก็จะนำนะคะจานหลุมเหล่านี้เนี่ยนะคะจานหลุมโลหะเหล่านี้นะคะใส่ลงเอาไปวางลงบนตะเกียงแอลกอฮอล์ นะคะบนตะเกียงแอลกอฮอล์ดังภาพแล้วก็ขั้นตอนที่4ค่ะให้ความร้อนจนของเหลวนั้นระเหยแห้งไปหมด จนของเหลวระเหยแห้งไปหมดแล้วก็สังเกตและบันทึกผลการทดลองนะคะพร้อมทั้งสังเกตและบันทึกผลการทดลองนะคะ คำถามค่ะให้นักเรียนเนี่ยลองพยากรณ์ดูว่านะคะเมื่อให้ความร้อนนะคะแล้วสารในแต่ละหลุมนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเมื่อคุณครูให้ความร้อนหรือนักเรียนให้ความร้อนแก่จานหลุมในแต่ละหลุมเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรลองพยากรณ์ดูนะคะ บางคนก็คิดว่าเอ๊ะน้ำเปล่าเนี่ยน่าจะมีอะไรหลงเหลืออยู่หน้า น้ำเกลือน่าจะมีอะไรหลงเหลืออยู่ไหมนะคะเรามาลองดูค่ะ สำหรับนะคะรูปแบบของผลการทำกิจกรรมนะคะก็จะมีตารางบันทึกผลการทดลองนะคะโดยสารที่ใช้ก็มีน้ำน้ำเกลือน้ำเชื่อมนักเรียนก็สังเกตลักษณะภายนอกตามจุดประสงค์การทดลองว่าก่อนให้ความร้อนและหลังให้ความร้อนนั้นมีลักษณะอย่างไรและมีอะไรเป็นองค์ประกอบนะคะมีอะไรบ้างที่เป็นองค์ประกอบของสารเหล่านั้นนะคะ และก็ในส่วนของน้ำโซดาน้ำอัดลมน้ำส้มสายชูก็เช่นเดียวกันค่ะสังเกตลักษณะของเหลวที่สังเกตเนี่ยก็คือทั้งก่อนให้ความร้อนแล้วก็หลังให้ความร้อนนะคะแล้วก็ระบุองค์ประกอบ ของสารแต่ละชนิดค่ะ ต่อไปนะคะเราไปทำกิจกรรมการทดลองกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะก็มีดังนี้ค่ะเอาสารเคมีก่อนนะลูกนะคะอย่างแรกเลยค่ะ1น้ำเปล่าค่ะ2นะคะน้ำส้มสายชูค่ะ3นะคะ น้ำอัดลมค่ะ4ค่ะน้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็5ค่ะ น้ำเกลือค่ะ น้ำเกลือนะคะ และอย่างที่6ค่ะ น้ำโซดาค่ะ นะคะจากนั้นขั้นตอนที่2จำได้ไหมเมื่อกี้คุณครูบอกว่าอะไรนะคะขั้นตอนที่2นะคะนักเรียนก็มาร์กนะคะจานหลุมโลหะด้วยปากกาเคมีนะคะเขียนตัวเล็กๆนะคะว่าแต่ละหลุมนั้นเดี๋ยวเราจะหยดอะไรเพื่อที่จะได้จำได้นะคะเวลาหยดสารลงไปทั้ง2จานหลุมนะคะ6ชนิดด้วยกัน มาเติมสารกันเลยค่ะขั้นตอนที่2นะคะให้นักเรียนเนี่ยหยดสารต่างๆแต่ละชนิดลงไปในจานหลุมปริมาณเท่าไหร่คะเมื่อกี้ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรหรือว่าประมาณ20หยดนั่นเองนะคะโดยคุณครูจะเริ่มเติมจากนะคะจะเริ่มเติมจากน้ำส้มสายชูค่ะ เวลาใช้ dropper นักเรียนก็ต้องบีบก่อนนะคะแล้วก็จุ่มแล้วก็ปล่อยนะคะอากาศก็จะดันให้ของเหลวหรือว่าน้ำส้มสายชูเข้ามาใน dropper แล้วก็ทำการหยดลงไปให้ถูกต้องกับจานหลุมที่เราเขียนนะคะนับจำนวนหยดโดยประมาณ20หยดค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โดยประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะจานหลุมที่2คุณครูจะเติมน้ำอัดลมนะคะ บีบจุ่มแล้วก็ปล่อยให้สารละลายเข้ามานะคะนับจำนวนในใจ บางคนบอกว่านึกถึงขนมครกเลยค่ะครูใส่ลงในจานหลุมแบบนี้นะ จำนวน20หยดค่ะนับแล้วนะคะต่อมาค่ะน้ำเชื่อมค่ะ นะคะบีบจุ่มแล้วก็ปล่อย นับจำนวน20จุด1 2 3ไปจนถึงจำนวน20จุด นะคะต่อไปค่ะน้ำโซดาค่ะ คุณครูนำน้ำโซดามาเติมลงไปนะคะจำนวน20จุด นับในใจ เมื่อได้แล้วนะคะจานหลุมแรกเราก็วางไว้ก่อนนะคะ มาในส่วนของจานหลุมที่2นะคะน้ำเปล่านะคะ บีบหน้าจุ่มแล้วก็ปล่อยขึ้นมา นับจำนวน20หยดเช่นกัน ได้แล้วต่อไปก็น้ำเกลือค่ะ บีบจุ่มแล้วก็ปล่อยนะคะ ได้น้ำเกลือแล้วนะคะเมื่อเราใส่สารทั้งหมด6ชนิดนะคะลงบนจานหลุมแล้วเนี่ยนะคะขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่3นะคะเราก็นำมาวางลงบนนะคะ ตะแกรงนะคะซึ่งอยู่บนตะเกียงแอลกอฮอล์อีกทีหนึ่งคุณครูขอมูฟสารเคมีไปนิดนึงนะคะ นะคะนี่คือหน้าตาของ สารเคมีเมื่อใส่ลงไปในจานหลุมนะคะจากนั้นนะคะคุณครูก็ นำตะเกียงแอลกอฮอล์เข้ามานะคะ ถอยลงมานิดนึงนะคะ เปิดฝาครอบค่ะ แล้วก็นะคะทำการจุดตะเกียงแอลกอฮอล์ระมัดระวังนิดนึงนะคะนักเรียน จากนั้นใช้ตะแกรงนะคะครอบลงมา แล้วนะคะนำจานหลุมนะคะตั้งนะคะ โดยให้ความร้อนนักเรียนรอสักครู่ค่ะจนให้น้ำระเหยแห้งไปหมดค่ะ แล้วก็ขณะนี้นะคะก็นักเรียนเนี่ยสังเกตการทดลองนะคะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะในระหว่างที่ให้ความร้อนแก่สารเคมีในจานหลุมทั้งหมด6จานหลุมด้วยกันนะคะ6หลุมด้วยกันนะ นะคะในระหว่างนี้เนี่ยนะคะ เริ่มมีความร้อนเกิดขึ้นนักเรียนต้องระมัดระวังนะคะก็จะใช้ครีมคีบโลหะอย่างนี้นะคะลูกห้ามใช้มือนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ จะเห็นว่านะคะ สารเคมีในจานหลุมนะคะแต่ละชนิดเนี่ยเริ่มมีฟองอากาศแล้วก็มีไอน้ำนะคะอยู่ด้านบนเนี่ยนะคะแสดงว่าเริ่มเกิดการระเหยแล้วนะคะ แล้วเรารอจนระเหยแห้งก็คือให้น้ำนั้นออกไปหมดนั่นเองนะคะ รอและขณะนี้ก็สังเกตผลการทดลองที่เกิดขึ้นนะลูก อาจจะมีกลิ่นของน้ำส้มสายชูนิดหน่อยนะคะนักเรียนก็ระมัดระวังนะคะเราก็เซฟโดยการใช้ผ้าปิดจมูกนะคะ นะคะเราก็จะสังเกตว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยเริ่มระเหยออกไปหมดนะคะ รอนิดนึงนะจ๊ะ น้ำโซดาก็ระเหยแห้งไปหมดนะคะลำดับต่อมา และนะคะน้ำเชื่อมก็ค่อยๆนะ แห้งนะคะ นะคะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราสังเกตว่านะคะเริ่มระเหยแห้งไปหมดแล้วเนี่ยนะคะเราก็ใช้ที่คีบจับนะคะแล้วก็นำมาวางลงนะคะจากนั้นนะคะนำนะคะโลหะอีกแผ่นหนึ่งที่มีน้ำเปล่ากับเกลือนะคะของครูวางลงบนค่ะ ตะแกรงซึ่งผ่านความร้อนด้วยตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็รอสักครู่ค่ะในระหว่างที่รอนะคะเราก็จะสังเกตเห็นว่านักเรียนอย่าใช้มือจับนะคะ สังเกตเห็นว่านะคะของเหลวที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ หลังจากของเหลวหายไปหมดแล้วเนี่ยมีสารบางอย่างหลงเหลืออยู่เช่นนะคะในน้ำส้มสายชูเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเหลืออยู่ใช่ไหมลูกนะคะน้ำอัดลมเห็นไหมมองเป็นสีน้ำตาลนะคะนั่นก็คือตะกอนของน้ำตาลนะคะแล้วก็น้ำเชื่อมนะคะก็มองเห็นเป็นน้ำตาลเล็กๆนะคะส่วนน้ำโซดาเห็นไหมคะไม่เหลืออะไรอยู่เลยนะคะไม่เหลืออะไรอยู่นะคะ ในระหว่างนี้ก็ระมัดระวังนะคะ ลักษณะของ จานหลุมโลหะที่ให้ความร้อนอยู่เกลืออาจจะกระเพื่อมนิดนึงนะคะไม่เป็นไร เมื่อเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็หยิบลงนะคะดันตะแกรงออกไปด้านหน้านะคะ แล้วก็ปิดตะเกียงแอลกอฮอล์โดยใช้ฝาครอบปิดลงไปด้านข้างไม่ต้องกลัวนะคะ เรียบร้อยค่ะ นะคะสำหรับผลการทดลองในวันนี้นะคะเราก็มาดูนะคะ ในส่วนของนะคะน้ำเปล่าแล้วก็น้ำเกลือเห็นไหมลูกมีข้อเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลยถ้าเราเห็นนะคะน้ำเกลือเนี่ยจะมีอะไรเหลืออยู่ เกลือนะคะเนื่องจากว่าองค์ประกอบของน้ำเกลือนั้นมีเกลือกับน้ำใช่ไหมลูกมีเกลือกับน้ำโดยที่มีน้ำเป็นตัวทำละลายเนื่องจากว่าน้ำเป็นของเหลวมีสถานะเดียวกับน้ำเกลือซึ่งเป็นของเหลวนะคะส่วนเกลือก็เป็นตัวถูกละลายหรือว่าตัวละลายนั่นเองแต่ในส่วนของน้ำเปล่าเห็นไหมลูกนะคะไม่มีสารใดเหลืออยู่เลยนะคะน้ำเปล่าจึงไม่ได้จัดเป็นสารละลายแต่เป็นสารบริสุทธิ์ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะลูกต่อมาค่ะ ในจานหลุมโลหะอีกจานหนึ่งจานแรกเลยนะที่เราทำการทดลองนะคะปรากฏว่าน้ำส้มสายชูไม่มีสารใดหลงเหลืออยู่ใช่ไหมซึ่งน้ำส้มสายชูเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำแล้วก็กรดแอซิติกพอระเหยของเหลวระเหยแห้งไปหมดก็ไม่มีสารใดเหลืออยู่นะคะในส่วนของน้ำส้ม น้ำอัดลมเท่าทีลูกน้ำอัดลมปรากฏว่านะคะมีลักษณะของน้ำตาลเหลืออยู่เพราะว่าน้ำอัดลมมีองค์ประกอบของน้ำหวานใช่ไหมคะซึ่งประกอบไปด้วยน้ำตาลเนี่ยผสมอยู่กับรวมอยู่กับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะแล้วก็มีน้ำนะคะน้ำเป็นตัวทำละลายเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าน้ำมีสถานะเดียวกับน้ำอัดลมซึ่งเป็นสารละลายนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของน้ำเชื่อมเห็นไหมลูกสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือน้ำตาลทราย นะคะสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือน้ำตาลทรายเห็นไหมคะซึ่งน้ำเชื่อมก็มีน้ำเป็นตัวทำละลายเนื่องจากน้ำมีสถานะเดียวกับน้ำเชื่อมซึ่งเป็นสารละลาย และก็ในส่วนของน้ำโซดานะคะน้ำโซดาประกอบไปด้วยน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะปรากฏว่าก็ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลยในจานหลุมนะคะ นะคะจากนั้นนะคะ ทำแลบเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็บันทึกนะคะผลการทดลองลงในตารางบันทึกกิจกรรมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอให้นักเรียนสนุกกับบทเรียนนะคะและเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในแลบกิจกรรม 2.2 ค่ะบ๊ายบาย